เพราะว่ามันจะมีท่อนสุดท้ายที่เราจะต้องเล่นเสียงสูงมากและหนูเป็นคนเสียงใหญ่ด้วยก็ยากอยู่ค่ะ
น้องอ้วนร้องเพลงดีมาก มีจริตจะก้าน มีความน่ารัก มีครบรสอะผู้หญิงคนนี้
วันนี้มั่นใจค่ะต้องพาทีมชนะให้ได้
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว มีเห็นมีวีแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเสือซึมเมื่ออย่างเคยพี่โทอายน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขาดจะลั่นมาดอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
แม่ น้องอ้วนปกติรับงานเดอะก๊อปปี้โชว์นี่ส่วนใหญ่ก๊อปปี้ใคร
ก็เป็นพี่หญิงลีบ้างพี่จ๊ะ ลำไยหรือเราสามารถที่จะร้องเพลงเขาได้
เสียดายนะถ้าวันนี้ออกมาในชุดลำไยเนี่ย <laughs> ผมว่าจะเป็นโชว์ที่โอ้โหน่าติดตามมากเลยทีเดียว
ไปดูหนูข้างหลังไหมคะ
เดี๋ยวจะหาว่าผมนิสัยไม่ดีวันนี้รายการของเราหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
แหมพอจะนั่นเดินตัวเปรียวแล้วขาหายกระเพกใช่
เอาหน้าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆน้องอยู่เฉยๆคุยกับพี่ก่อนคุยกับพี่ก่อนอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
พี่น้องกัน
พี่น้องกัน
โอ้เหรอ
แท้ๆด้วย นี่แหละเขาถึงบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาตกฟากที่ต่างกันเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
คู่นี้คือฟ้ากับดินเลยอ่ะแบบ แม่กินอะไรว่าตอนท้อง
โอ้เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อ นิสัยเหมือนพี่เลยตอนเด็กๆพี่ก็เป็นอย่างเงี้ย เวลาอยากได้อะไรก็ลงไปดิ้นกับพื้นแล้วก็ดิ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ชี้จะเอาจะเอาจะเอา จะเอา
น้องอ้วนบอกว่าก๊อปปี้ของใครบ้างเปรี้ยวๆกันเลยนะแต่วันนี้หนูดูเรียบร้อยเรียบร้อยมากเลยนะลูก จริงๆแล้วเพลงนี้พี่ว่ามันสนุกได้กว่านี้นะน่าจะแบ่งจากน้องเรามาอีกสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย
มันดูแล้วนิดเดียวอะแต่มันไม่ได้ขี้เหร่นะพูดจริงๆนะเพราะว่าอ้วนเป็นคนที่มีพื้นฐานเสียงดีนะเสียงดีแล้วเสียงพุ่งด้วยนี่ขนาดไม่อ้าปากไงแต่ถ้าเกิดว่ามันเปิดมากกว่านี้สักหน่อยเนี่ย
อิสระกว่านี้เป็นพี่เหรอ
คุยกับหนูเลยค่ะหนูถนัด
พี่ว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยแม่เขาอาจจะกินยาคุมย้อนสอน
เทคนิคตรงเนี้ยที่ว่าไม่อ้าปากเนี่ยทำให้เสียงไม่ชัดเจนและน้ำหนักเสียงมันก็ไม่ได้สมมุติว่าเราอ้าปากขึ้นมาอีกหน่อยแล้วเราเต้นเราจะเต้นแบบลำไยก็ยังได้เลยเพลงนี้อันนี้นิดเดียวเท่านั้นเองแต่เสียงเราอะดี
อ้วนอ่ะวันนี้อ้วนมีเขินเขินเขินพี่โน่ใช่ปะล่ะ
ไม่เขินหรอกผมว่าชุดอ่ะมัน ไม่ทะมัดทะแมง
อีนี่
ถ้าชุดเป็นที่เขาแต่งเป็นประจำปะโถ
อะไรอะไรเช็ดอะไรเช็ดอะไร
น้ำลายมีอะไรไหม
คุณพ่อก็บอกตรงจัง